สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน SATEL Channel คลิปตอนนี้เป็น อี พี สองร้อยเก้าสิบสอง ครับ จะมาแนะนำการแก้ไขปัญหาเรื่องจอดำขณะที่จะรับชมฟุตบอลนะช่อง สอง NBT หรือว่าช่อง สาม ช่อง PPTV นะครับ จะมาแนะนำการ Manual OTA นะครับ หรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆ ของกล่อง PSI S3 HYBRID นะครับ ที่ใช้ในระบบ เค ยู Band จานทึบเล็กนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องให้หรือว่ากด Subscribe อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดตรงกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับ ช่วงนี้นะครับ ก็จะมีอาการจอดำจอมืดอยู่เรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องใส่รหัสนะครับ ในการรับชมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ เนื่องจากมันมีสัญญาณรั่วไหลออกนอกประเทศมากนะครับ ทางเจ้าของลิขสิทธิ์เขาจึงจำเป็นให้ต้องเปลี่ยนรหัสคีย์ทุกครั้งนะครับ ที่มีการแข่งขันฟุตบอลครับผม ฉะนั้นก่อนการรับชมฟุตบอลนะครับ ทุกวันนะครับ ที่มีรายการถ่ายทอดฟุตบอล ก็อย่าลืมถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กกล่องดาวเทียม แล้วก็ทำการเสียบใหม่ครับผม เพื่อรอรับคีย์ใหม่ครับ จะได้ภาพจะได้ไม่จอดำครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ถ้าหากบ้านใครมีปัญหาก็แนะนำให้ถอดปลั๊กเสียบใหม่นะครับ ถ้าหากจานปกตินะครับ ก็จะสามารถโหลดรหัสคีย์ใหม่เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็จะสามารถรับชมได้เลยนะครับ แต่จะมีบางจานนะครับ มีบางกล่องนะครับ ที่มีปัญหาของจานดาวเทียมที่ได้คุณภาพไม่มาตรฐานนะครับ ก็จะเป็นปัญหาไม่สามารถที่จะ โอ ที เอ ได้นะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการ Manual โอ ที เอ นะครับ แล้วก็การคืนค่าโรงงานของกล่อง psi นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ก็จะแนะนำเป็นรุ่น PSI S3 HYBRID ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆ เท่าฝ่ามือนะครับ มาดูการตรวจเช็คนะครับ ถ้าหากเกิดมีปัญหาขึ้นกับกล่องของเราไม่สามารถรับชมได้นะครับ ตอนนี้ก็จะต่ออยู่กับจานระบบ เค ยู Band นะครับ ตอนนี้ การตรวจเช็คเคยแนะนำไว้ตลอดนะครับ ก็คือการเข้าไปตรวจเช็ค คุณภาพแล้วก็ความแรงของสัญญาณนะครับ ในช่องที่ทำการ โอ ที เอ ความถี่ โอ ที เอ ต่างๆ ก็ลองดูคลิปด้านบนนะครับ จะให้ลิงก์ไว้นะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นก็จะมีความถี่ที่ใช้ในการส่ง โอ ที เอ ไม่เหมือนกันนะครับผม ส่วนตัว S สาม Hybrid ก็จะส่งที่ช่องหมายเลข เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นความถี่ โอ ที เอ ของเขานะครับผม การตรวจเช็คก็ง่ายๆนะครับ กด Info เข้าไปปุ่มนี้นะครับ กด Info เข้าไปเลย แล้วก็ตรวจเช็คดูนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นดาวเทียม เค ยู Band ครับ ความถี่ หนึ่งสองเจ็ดสองเก้า ซึ่งเป็นความถี่ โอ ที เอ ของกล่องรุ่นนี้นะครับ สังเกตที่ความแรงแล้วก็คุณภาพนะครับ คุณภาพจะเห็นได้ว่าของผมมันขึ้น เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม ถ้าหากบ้านท่านผู้ชมนะครับ เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะ โอ ที เอ ได้เลยนะครับ ถ้าคุณภาพต่ำกว่านี้นะครับ แนะนำให้ต้องติดต่อช่างปรับจานก่อนนะครับ กล่องถึงจะสามารถ โอ ที เอ ได้นะครับ อันนี้เป็นการ โอ ที เอ ผ่านจานดาวเทียมนะครับ อันนี้คือจานนี้สามารถ โอ ที เอ ได้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนปกตินะครับ ก็คือถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่นะครับ ก็จะสามารถรับชมได้เลยนะครับ ถ้าคุณภาพเราได้ขนาดนี้ อันที่สองนะครับ จะแนะนำการคืนค่าโรงงานนะครับ ถ้าหากยังไม่ได้ครับผม การคืนค่าโรงงานตัวนี้นะครับ รุ่นนี้กับรุ่น S สอง นะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่ม R ทับ L ได้เลยนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดค้างนะครับผม กดค้างเข้าไปนะครับ จะกระพริบแบบนี้ครับ อันนี้กล่องก็จะทำการคืนค่าโรงงานแล้วก็รีบูตขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการคืนค่าโรงงานนะครับ มาดูขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะแนะนำการ Manual O T A นะครับ การ Manual O T A ก็กดเข้าไปที่ปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มนี้เลยนะครับ ก็เมนูหลักก็จะมีแก้ไขช่องรายการนะครับ มาที่ตรงเครื่องมือนะครับ กดเลื่อนลงก็ได้นะครับ มาตรงเครื่องมือตรงนี้นะครับ กด แล้วก็กดโอเคเข้าไปเลยปุ๊บเข้าไป การ Manual OTA นะครับ หรือว่าการ โอ ที เอ ก็จะมีอัปเกรดได้ทางออนไลน์นะครับ อันนี้ต้องเชื่อมกล่องเข้ากับ Wi-Fi ก่อนนะครับ ก็สามารถแก้อาการจอดำได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีอีกหนทางหนึ่งก็คือการอัปเกรดผ่านดาวเทียมที่จะแนะนำให้วันนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปเลย ของนี้นะครับ ก็เช็คความถี่ให้ถูกต้องตามที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ของ PSI รุ่นนี้ก็จะเป็นความถี่นะครับที่ใช้ในการ โอ ที เอ หนึ่งสองเจ็ดสองเก้า นะครับ เป็นความถี่ โอ ที เอ นะครับ ส่วน Symbol Rate ก็ สามหมื่น นะครับ Polarity เป็น Ver นะครับ เป็นตัวตัวตัว V นะครับผม ส่วนค่า พี ไอ ดี จะเป็น หนึ่งห้าสองหก นะครับสำหรับรุ่น S3 HYBRID นะครับ รุ่นอื่นก็จะแตกต่างกันไปครับ การตั้งค่า โอ ที เอ ให้เปิดไว้นะครับ อย่าไปปิดนะครับ ปิดมันจะไม่สามารถ โอ ที เอ ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตรงคำว่าเริ่มนะครับ ก่อนที่จะทำการ โอ ที เอ ให้เช็คคุณภาพสัญญาณก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับให้ได้ เกิน หกสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ยิ่งได้มากก็จะดีนะครับผม อันนี้ เจ็ดสิบเจ็ด มันสามารถ โอ ที เอ ได้อยู่แล้ว เราก็กด เริ่มเลยนะครับ กดโอเคเข้าไปเลย กล่องจะถามนะครับ แล้วก็ตอบตกลงไปนะครับผม ตอบตกลงไปเลย ถ้าหากท่านผู้ชมนะครับทำการ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่ผมแนะนำไว้ สาม ข้อไม่ได้นะครับ ก็คือ ข้อที่หนึ่งนะครับ ถอดปลั๊กเสียบใหม่ ข้อที่สองนะครับ เป็นการคืนค่าโรงงานนะครับ แล้วก็อันที่สามเป็นทำการ Manual OTA นะครับ กล่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็จะทำลักษณะคล้ายๆกันครับผม ถ้าหากทำสามข้อนี้ไม่ได้นะครับ ควรจะติดต่อช่างใกล้บ้านนะครับ เพื่อทำการแก้ไขปัญหาให้ หรือว่านำกล่อง ไปหาร้านช่างจานดาวเทียมใกล้บ้านเรานะครับ เพื่อทำการแก้ไขปัญหาให้นะครับ หลังจากที่เราอัปเกรดเรียบร้อยเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เราก็ เราก็สามารถมาตรวจเช็คเวอร์ชันล่าสุดได้นะครับ โดยกดปุ่ม Info นะครับ ก็จะได้เป็นเวอร์ชั่นของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือน หก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้ตรวจสอบนะครับ อันนี้เราก็สามารถรับชมช่อง NBT ได้แล้วนะครับนี่ครับ NBT ก็ได้นะครับ ช่อง สามสิบสาม นะครับ ช่อง สามสิบสาม ก็รับชมได้เช่นกันนะครับ ช่อง PPTV ครับ รับชมได้หมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามช่องให้ แล้วก็กดแจ้งเตือนตรงรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ